สวัสดีครับ หลังจากต้นสัปดาห์ที่ผ่านมา Apple ปล่อย iOS 16.3.1 ตัวเต็มให้ผู้ใช้ iPhone ทั่วโลกได้อัปเดตกันไป พอถึงปลายสัปดาห์ Apple ก็ปล่อย iOS 16.4 Beta 1 มาให้ทดสอบกันต่อ โดย iOS 16.4 เวอร์ชัน Beta นี้ เป็นเวอร์ชันที่ให้ผู้ใช้ที่ลงทะเบียนเอาไว้ ได้ติดตั้งได้อัปเดตเพื่อทดสอบทดลองการใช้งานคุณสมบัติใหม่ๆ รวมถึงรายงานบั๊กหรือข้อผิดพลาดต่างๆที่พบ เพื่อนำไปแก้ไขก่อนจะเปิดให้อัปเดตเวอร์ชันเต็ม ซึ่งในตอนนี้เวอร์ชันเต็มยังไม่มานะครับ และยังไม่รู้ว่าจะมาเมื่อไหร่ขึ้นกับ Apple กำหนด โดยตอนนี้ Apple ปล่อยเวอร์ชัน Beta สำหรับนักพัฒนาออกมาให้อัปเดตกันก่อนนะครับ เวอร์ชันสำหรับผู้ใช้ทั่วไปน่าจะตามมาในเร็วๆนี้ ส่วนตัวเต็มยังไม่มีกำหนดว่าจะมาเมื่อไหร่นะครับ การอัปเดตในครั้งนี้ยังคงมาพร้อมกับคุณสมบัติ ความสามารถใหม่ๆ และการเปลี่ยนแปลงที่น่าสนใจ ชวนให้ติดตามและชวนให้ใช้ได้ตลอด เรียกว่าเป็นการอัปเดตแบบต่อเนื่องที่ครบเครื่องจริงๆครับสำหรับ iOS 16.4 รองรับ iPhone ในรุ่นต่างๆ ที่แสดงอยู่บนหน้าจอตอนนี้เลยครับ เพื่อนๆที่สนใจจะติดตั้ง iOS 16.4 เวอร์ชัน Public Beta สามารถดูวิธีลงทะเบียนและติดตั้งได้ฟรี ได้จากลิงก์วิดีโอท้ายคลิปนี้ และในคำอธิบายใต้คลิปได้ครับ นอกเหนือจาก iOS 16.4 Beta 1 แล้ว วันนี้ Apple ยังปล่อย iPadOS 16.4 Beta 1 watchOS 9.4 Beta 1 macOS 13.3 Beta 1 และ tvOS 16.4 Beta 1 มาให้อัปเดตกันด้วยครับสำหรับการอัปเดตจาก iOS 16.3 หรือ iOS เวอร์ชันก่อนหน้าเป็น iOS 16.4 Beta 1 ขนาดไฟล์จะใหญ่มาเลยนะครับ เพราะจะติดตั้งทับ iOS เดิมที่มีอยู่ในเครื่องทั้งหมด โดยบน iPhone 10 ขนาดไฟล์ในการอัปเดตอยู่ที่ 4.8 GB บน iPhone 13 Pro Max อยู่ที่ 5.4 GB และบน iPhone 14 Pro Max ขนาดไฟล์ในการอัปเดตอยู่ที่ 5.44 GB เราไปอัปเดตแล้วไปดูกันครับ การอัปเดตใหม่ล่าสุดนี้มีอะไรใหม่ แก้ไขบั๊กอะไรบ้าง ภายหลังการอัปเดต หมายเลขบิลใหม่ของ iOS 16.4 Beta 1 คือ 20E5212F ครับสำหรับการอัปเดตใหม่ล่าสุดนี้ Apple ได้อัปเดตโมเด็มเฟิร์มแวร์เป็นเวอร์ชันใหม่ เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการเชื่อมต่อแบบไร้สายให้ดียิ่งขึ้น รวมถึงแก้ไขปัญหาต่างๆที่พบ โดยหมายเลขเวอร์ชันของโมเด็มเฟิร์มแวร์นี้จะแตกต่างกันไปตามรุ่นของเครื่องนะครับ เครื่องแต่ละรุ่นหมายเลขเวอร์ชันจะต่างกันไป ในการอัปเดตเป็น iOS 16.4 ใหม่ล่าสุดนี้ จากนี้ไป Apple ได้ปรับเปลี่ยนรูปแบบการอัปเดต iOS Beta ใหม่แล้วครับ โดยหลังจากนี้ไปจะไม่มีการติดตั้งไฟล์ Beta Profile เหมือนที่ทำกันมานานแล้ว แต่ข้อมูลการอัปเดตเวอร์ชัน Beta จะผูกติดกับข้อมูลบัญชี Apple ID ของเราโดยตรง วิธีใหม่นี้เป็นการออกแบบมาเพื่อป้องกันการติดตั้งไฟล์ Beta Profile ที่เว็บไซต์ต่างๆ เอามาปล่อยกันนั่นเองครับ จากนี้ไปในการติดตั้ง iOS เวอร์ชัน Beta ต้องลงทะเบียนผูกบัญชี Apple ID กับ Apple โดยตรงเท่านั้นครับ นอกเหนือจากการปรับเปลี่ยนรูปแบบการอัปเดตใหม่แล้ว จากนี้ไปในหน้าจอ Home เมื่อเราแตะไอคอนการตั้งค่า แตะทั่วไป แตะรายการอัปเดตซอฟต์แวร์ ใน iOS 16.4 ขึ้นไป Apple ได้เพิ่มตัวเลือก Beta Update มาด้วย ถ้าไม่มีการลงทะเบียนเอาไว้ รายการนี้จะไม่แสดงขึ้นมาครับ เมื่อแตะเปิดเข้าไปเพื่อนๆจะเห็นตัวเลือกปิด และตัวเลือกการอัปเดตสำหรับนักพัฒนาและผู้ใช้ทั่วไป นั่นคือจากนี้ไปถ้าจะอัปเดต iOS Beta เวอร์ชันสำหรับนักพัฒนา ต้องไปจ่ายค่าสมัครรายปีที่เว็บของ Apple ปีละ 99 ดอลลาร์ หรือประมาณ 3,400 บาท หรือจะติดตั้ง iOS เวอร์ชัน Beta สำหรับผู้ใช้ทั่วไป ซึ่งลงทะเบียนและติดตั้งได้ฟรี แต่อาจจะออกช้ากว่าเวอร์ชันสำหรับนักพัฒนานั่นเองครับ ซึ่งน่าจะมีขั้นตอนการติดตั้งแบบใหม่ มาเมื่อไหร่ผมจะรีบมาอัปเดตวิธีการให้ทราบเลยครับ ในการตั้งค่าหัวข้อเกี่ยวกับข้อมูลในส่วนการรับประกันแบบจำกัด มีการปรับเปลี่ยนใหม่เป็นคำว่าการคุ้มครอง เมื่อแตะเปิดเข้าไป Apple จะแสดงรายการอุปกรณ์ทั้งหมดที่ pair หรือจับคู่กับ iPhone ที่เราใช้งานอยู่ ให้เราตรวจสอบข้อมูลการรับประกันอุปกรณ์ต่างๆ ได้อย่างรวดเร็วทันที โดยจะแสดงชื่ออุปกรณ์และข้อมูลการรับประกันให้ทราบ ซึ่งเราสามารถแตะบนแต่ละรายการเพื่อดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ง่ายขึ้นเร็วขึ้นครับ ในแอป Safari Apple ได้เพิ่มหนึ่งในคุณสมบัติสำคัญที่รอกันมานาน นั่นคือ Web Push Notification ทำให้จากนี้ไปเวลาที่เราเปิดเว็บ หรือเว็บแอปที่มีการแจ้งเตือน การแจ้งเตือนต่างๆ จะแสดงขึ้นมาด้วย เหมือนที่ทำได้บน Mac OS มานานแล้วนั่นเองครับ ในการอัปเดตเป็น iOS 16.4 Apple ได้เพิ่มวิดเจ็ตกระเป๋าสตางค์สำหรับเพิ่มการติดตามคำสั่งซื้อมาให้ใช้ในหน้าจอ Home และหน้าจอวิดเจ็ตแล้วครับ โดยในหน้าจอ Home ให้แตะพื้นที่ว่างๆบนหน้าจอเพื่อเข้าสู่โหมดการแก้ไข ไอคอนจะขยับดุกดิกไปมาให้ทราบ จากนั้นแตะเครื่องหมายบวกเพื่อเพิ่มวิดเจ็ตในรายการวิดเจ็ตที่แสดงขึ้นมา เลื่อนหน้าจอลงไป แตะกระเป๋าสตางค์จะมีตัวเลือกในการติดตามการสั่งซื้อ 3 แบบ 3 ขนาดให้เลือกใช้กันได้ครับ จากนี้ไปสั่งซื้ออะไรจากบริการที่รองรับ ก็สามารถติดตามข้อมูลการสั่งซื้อได้ง่ายๆ จากหน้าจอ Home หรือหน้าจอวิดเจ็ตกันเลยครับ สำหรับเพื่อนๆที่ใช้แอปเพลงหรือแอป Music ในการอัปเดตเป็น iOS 16.4 นี้ Apple มีการอัปเดตคุณสมบัติหลายอย่างให้ใช้งานได้ง่ายขึ้นสะดวกขึ้นอีกเยอะเลยครับ โดยเมื่อเปิดแอปเพลงจากเดิมเราจะเห็นไอคอนโปรไฟล์ในหน้าจอแอปเพลงหัวข้อฟังตอนนี้เท่านั้น แต่ตอนนี้ไอคอนโปรไฟล์จะแสดงในทุกหัวข้อ เพื่อให้แตะเลือกได้ง่ายขึ้น เร็วขึ้น ตั้งค่าได้สะดวกขึ้นกว่าเดิมแล้วครับ เพื่อนๆสามารถดูข้อมูลเปรียบเทียบกับ iOS เวอร์ชันก่อนหน้า ได้จากภาพที่แสดงอยู่บนหน้าจอตอนนี้เลยครับ ในแอปเพลงหัวข้อคลังเมื่อเราเปิดไปยังหน้าแสดงข้อมูลศิลปิน ในรายการที่แสดงขึ้นมาด้านบน มีการเพิ่มรูปโปรไฟล์ศิลปินเข้ามาด้วยครับ จากเดิมไม่มีรูปอะไรแสดงอยู่ เพื่อนๆสามารถดูรูปเปรียบเทียบกับ iOS เวอร์ชันก่อนหน้า ได้จากภาพที่แสดงอยู่บนหน้าจอตอนนี้เลยครับ ในการอัปเดตใหม่นี้คำสั่งเรียงที่มุมด้านบนของหน้าจอ จะถูกเปลี่ยนใหม่เป็นลูกศรชี้ขึ้นและลงแทน แต่คำสั่งในเมนูด้านในเมื่อเราแตะเลือกยังคงเหมือนเดิมนะครับ ในแอปเพลงเมื่อเราเปิดเข้าไปที่หน้าจอของศิลปิน แล้วแตะไอคอนรูปดาวเพื่อตั้งค่าเป็นรายการโปรด บนหน้าจอจะแสดงกรอบข้อความขึ้นให้ทราบการทำงานด้วยครับ ทั้งการเลือกและการยกเลิกการเลือก จากที่ก่อนหน้านี้จะไม่มีอะไรแสดงขึ้นมาบนหน้าจอ เราไปต่อกันที่แอป Podcast ในหัวข้อคลัง Apple ได้เพิ่ม Channel หรือช่องรายการมาให้เลือกใช้ ซึ่งจะแสดงขึ้นมาเมื่อเราติดตาม Channel ที่มีหลายรายการ ตัวเลือกนี้จะแสดงขึ้นมาให้เลือก เพิ่มความสะดวกในการใช้งานและเลือกฟัง Podcast ได้ง่ายยิ่งขึ้นครับ เพื่อนๆ สามารถดูภาพเปรียบเทียบได้จากรูปที่แสดงอยู่บนหน้าจอตอนนี้เลยครับ สำหรับเพื่อนๆที่ชอบใช้อีโมจิมีข่าวดีครับ ในการอัปเดตใหม่ล่าสุดเป็น iOS 16.4 Apple ได้เพิ่มอีโมจิใหม่มาให้เลือกใช้กันอีก 21 แบบเลยครับ เช่น ใบหน้าสั่น หัวใจสีสันใหม่ๆ รวมถึงสัตว์ พืช สิ่งของ และสัญลักษณ์ และยังมีรูปมือแบบใหม่ให้เลือกใช้ด้วยครับ ในหน้าจอ Home เมื่อเราเข้าไปที่การตั้งค่า แตะโฟกัส แตะเลือกโฟกัส ในหน้าจอการตั้งค่าโฟกัสนี้เมื่อเลื่อนหน้าจอลงไปด้านล่างสุด หัวข้อเพิ่มฟิลเตอร์โฟกัส เมื่อเราแตะเพิ่มฟิลเตอร์ ในหน้าจอที่แสดงขึ้นมาหัวข้อฟิลเตอร์ระบบ ใน iOS 16.4 ขึ้นไปบน iPhone 14 Pro และ iPhone 14 Pro Max Apple ได้เพิ่มฟิลเตอร์ Always on Display หรือหน้าจอเปิดตลอดเวลามาให้เลือกใช้ด้วยครับ เมื่อแตะเปิดเข้าไป เราสามารถเลือกที่จะเปิดหรือปิดการใช้งานร่วมกับโฟกัสได้ง่ายๆแล้วครับ ในแอปคำสั่งลัด Apple ได้เพิ่มคำสั่งใหม่ๆ มาให้เราเลือกใช้ เพิ่มความสะดวกในการใช้งานมากขึ้น เช่นคำสั่ง set VPN Lock Screen Set Silent Mode Set Stage Manager Set to Tone Set Announce Notification Intercom หรือ Shutdown เป็นต้นครับ สำหรับวิธีการใช้งานคำสั่งลัดใหม่ๆ เหล่านี้ เพื่อนๆ สามารถติดตามได้ที่ช่องสอนใช้ง่ายนิดเดียวนี้ได้เลยนะครับ ทั้งหมดนี้เป็นการเปลี่ยนแปลงหลักๆใน iOS 16.4 Beta 1 ถ้าผมพบคุณสมบัติใหม่อะไรเพิ่มเติมที่น่าสนใจ จะรีบมาอัปเดตให้เพื่อนๆได้ทราบกันเลยครับ เดี๋ยวเราไปทดสอบความเร็วและแบตเตอรี่กันต่อ ผลลัพธ์ที่ได้จะดีกว่า iOS 16.3.1 ตัวเต็มหรือไม่ เพื่อนๆติดตามผลการทดสอบได้ที่นี่ครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชม แล้วพบกับสอนใช้ง่ายนิดเดียวในตอนหน้า สวัสดีครับ